ฮัลโหล สวัสดีครับนะครับ เอ่อกับผมนายเจษฎานุ่มทองครับ ต้องการจะ present งานตัวเองครับ ผ่านทางโลกออนไลน์เพื่อให้ครูตรวจนะครับ ยังไงก็ฝากดูด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดให้ผมแก้ตรงไหน อาจารย์ก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ สักครู่ครับ เสียงเพลงอาจจะดังนะครับ เอ่อ เสียงผมอาจจะพูดไม่ชัด อาจารย์ก็ ดูดูไปนะครับ Exporting เอส ดับเบิลยู เอฟ นะครับ อันนี้หน้าแรกนะครับอาจารย์ ครับ มาถึงสื่อการเรียนการสอนวิชาอินเทอร์เน็ตเพื่องานธุรกิจนะครับ กด Register ครับ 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 คำแนะนำการใช้บทเรียนนะครับ
นั่นไงคนลิ้นแตก
จุดประสงค์การเรียนรู้ครับ แบบทดสอบก่อนเรียนครับ นี่ครับดวงตากระพริบได้นะครับ ที่อาจารย์เคยสั่งผมไว้ให้แก้นะครับ หกคะแนนครับ เข้าสู่บทเรียนครับ แล้วสุดท้ายครับปุ่มปิดเสียงครับผม ครับ ยังไงก็ฝากอาจารย์ดูด้วยนะครับ แล้วก็ติเตียนได้เลยครับผม ผมจะรีบแก้ไขครับ สวัสดีครับ
อย่ามาเก๊กเสียง